พวกลูกเรือทั้งหลาย ตอนนี้เรือของเรา ล่องเข้าสู่แดนอะไรแล้วเนี่ย ทำไมรอบๆบริเวณท้องทะเลแห่งนี้ถึงเต็มไปด้วยหมอกทั้งนั้นเลยล่ะ นี่เราหลงเข้ามาในดินแดนทะเลแห่งสายหมอก หมอกพวกนี้มันมีพิษนะ พวกเจ้าปิดจมูกเอาไว้อย่าดมเข้าไป อยู่ดีๆเรือก็เดินมาทิศทางนี้ได้ เพราะกระแสน้ำวนที่พวกเราหลบหลีกไม่พ้นน่ะสิ จะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยทีเนี้ย เป็นเพราะว่านางเงือกตนนั้นแท้ๆเลยที่นำทิศทางมายังทะเลหมอกที่มีพิษเหล่านี้ ทะเลแถบนี้อันตรายมากอาจจะมีสัตว์ร้ายซ่อนอยู่ แถมกลิ่นของหมอกที่ได้ดมเข้าไป ที่สูดดมเข้าไปเนี่ยมันเป็นพิษนะ อาจจะทำให้เห็นภาพหลอนได้พวกเจ้าต้องระวัง
หัวหน้าครับแย่แล้วแถวนี้มีหมอกเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าหลบหลีกไม่ดีนั้น พวกเราอาจจะถูกสัตว์ร้ายจับกินในสายหมอกนี่ก็ได้ ท้องทะเลนี่มันอันตรายมากๆ หัวหน้าครับแย่แล้ว นางเงือกตนนั่นนะตนที่สองที่เราจับได้อะนำทางพวกเรามาสถานที่แห่งนี้ นางต้องคิดจะฆ่าพวกเราทั้งลำเรือแน่ๆเลยถึงได้พาเรามาที่นี่สงสัยว่านางจะไม่ใช่เจ้าหญิงแอเรียลตัวจริงซะแล้วนะครับ
แย่แล้วสิ จะทำยังไงต่อไปดีล่ะทีนี้ ตอนนี้อย่าเพิ่งถามเรื่องนางเงือกเลย เราหาทางออกจากท้องทะเลแห่งสายหมอกนี้ก่อน เพราะว่าหมอกพวกนี้จะดูดกลืนเรือของพวกเราไป อาจทำให้พวกเราพลัดหลงกัน แล้วก็อาจมีกระแสน้ำวนที่ดูดเรือของเราให้ล่มในทะเลนี้ก็ได้นะ แบบนี้จะถึงไหมเนี่ยเกาะมหาสมบัติที่ข้ากัปตันอนาดาเซียอยากจะไปถึง
หยุดก่อนท่านกัปตันหญิงอนาตาเซีย ท่านเดินไปทางใต้นะไม่ได้นะ ท่านต้องเดินไปทางตะวันตกเท่านั้น ถึงจะออกจากท้องทะเลแห่งสายหมอกนี้ได้ ท้องทะเลแถบนี้อันตรายมากและหมอกก็มีพิษ อาจจะทำให้เกิดภาพหลอนแล้วก็ภาพลวงตา
นี่เจ้านางเงือกแอเรียลเจ้าเข้ามาใกล้ข้าทำไม เจ้ามาจับตัวข้าทำไมเนี่ย
ก็ข้าเห็นว่าท่านกัปตันอนาตาเซียกำลังบาดเจ็บนะสิ ข้าก็เลยจะมาช่วยบอกทางท่าน ข้าอยากจะขอให้ท่านเดินเรือตามคำพูดของข้า ข้าจะช่วยท่านผ่านพ้นทะเลหมอกแห่งนี้ไป เชื่อข้าสิ ข้าเป็นเจ้าหญิงเงือกแอเรียลตัวจริงนะ ถ้าท่านไปทางตะวันตกแล้วก็จะหาทางออกได้ แต่ถ้าท่านล่องไปทางใต้ต่อไปเนี่ย จะเจอกับสัตว์ประหลาดในท้องทะเล มันจะกินพวกท่านหมดเลย แล้วก็จะเจอกับสายหมอกที่จะหลอกลวง ให้พวกท่านต้องเสียสติทุกคนจะกลายเป็นบ้ากันไปหมด ถ้าหากดมกลิ่นหมอกพวกนี้มากเกินไป หมอกหนาทึบ จะทำให้พวกท่านมองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้า แล้วก็จะเจอกับสัตว์ประหลาดถึงท้องทะเลด้วย เชื่อข้าเถอะ ท่านกัปตัน หาไม่แล้วท่านจะต้องตายจริงๆนะ
นี่เจ้าเป็นห่วงข้าด้วยอย่างนั้นเหรอแอเรียล ข้าจะลองเชื่อเจ้าสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นลูกเรือทุกคนพวกเราเดินไปทางตะวันตกดีกว่า เพื่อออกจากท้องทะเลแห่งนี้ได้ ส่วนเจ้านางเงือกตนที่สอง นี่เจ้าคิดหลอกลวงพวกข้ามายังท้องทะเลแห่งสายหมอกนี้เพราะคิดจะลวงพวกเราใช่หรือไม่ เจ้ามีแผนการอะไรอยู่กันแน่ฮะ นางเงือกแอเรียลที่อ้างว่าเป็นเจ้าหญิงแอเรียลอย่างเจ้าเนี่ย ไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงใช่หรือเปล่า ข้านั้นก็คือองค์หญิงแอเรียลตัวจริง ทะเลแห่งสายหมอกนี้เป็นทางลัดที่จะไปยังเกาะมหาสมบัติ ข้าแค่บอกท่าน ตามที่ข้ารู้ก็เท่านั้น ถ้าหากฝ่าสายหมอกไปได้ ไม่ช้าก็จะถึงเกาะมหาสมบัติภายใน3 วัน แต่ถ้าท่านเลือกเดินเรือไปทางอื่น หนทางก็จะไกลออกไป อาจต้องใช้เวลานานขึ้น ข้าแค่จะให้ท่านมาทางลัดก็เท่านั้น ถ้าพวกท่านคิดว่าไม่สามารถจะฝ่ากระแสหมอกนี้ไปได้ ก็ไม่ใช่ความผิดของข้านี่ ข้าแค่บอกทิศทางที่จะไปถึงเกาะมหาสมบัติ ตามคำที่ท่านอยากให้ข้าช่วยเหลือเท่านั้น ส่วนชีวิตของท่านมันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าซะหน่อย นางเงือกตัวนี้เกือบจะพาพวกเรามาตายกันทั้งหมด แม้ว่าข้ายังไม่รู้ว่าใครกันแน่นะที่เป็นเจ้าหญิงแอเรียลตัวจริง แต่ข้าขอให้ลูกเรือทุกคนตอนนี้เชื่อนางเงือกตัวแรกที่เราพบก่อนก็แล้วกันว่านางคือแอเรียลที่จะนำพาพวกเราออกไปจากท้องทะเลแห่งสายหมอก และเมื่อข้ากับลูกเรือเชื่อนางเงือกตัวแรก ในที่สุดเราก็ฟันฝ่าทะเลแห่งสายหมอกออกมาได้ เกือบจะแย่กันแล้วทีเดียว แต่ว่าหลังจากนั้น เมื่อหลุดออกมาจากสายหมอกพวกเราก็ได้พบเงือกตนหนึ่ง ที่นางกำลังบาดเจ็บอยู่กลางท้องทะเลบริเวณนั้นพอดี พวกลูกเรือก็ได้ตกตัวเอาตัวนางขึ้นมา และก็ได้ช่วยเหลือนางเงือกตนนั้นเอาไว้ นี่เป็นนางเงือกอีกตัวหนึ่ง เป็นเงือกตัวที่3ที่เราพบในท้องทะเลแถบนี้แล้ว ทำไมถึงมีเงือกหลายตัวขนาดนี้ ข้าเดินเรือมาตั้งหลายสิบปีไม่เคยเจอเงือกมากมายขนาดนี้มาก่อน นี่เราตกเงือกได้ตัวที่3จับเงือกได้อีกตัวแล้วเหรอเนี่ย คราวนี้นางเงือกตัวนี้จะอ้างว่านางเป็นใครอีกล่ะ
หัวหน้าครับ พวกเราเจอเงือกอีกตัวแล้วเป็นตัวที่3ตัวนี้ก็สวยงามไม่แพ้อีก2ตัวแรกเลยนะครับ หัวหน้าครับ เงือกตัวนี้ก็มีความงดงามอย่างมากและคอของนางก็ใส่สร้อยไข่มุกมีราคาด้วย ดูเหมือนว่านางจะไม่ใช่นางเงือกธรรมดาเลยนะครับ อาจจะเป็นพวกเจ้าหญิงหรือว่าเป็นนางเงือกที่เป็นชนชั้นสูงของพวกเงือกก็ได้นะครับใต้ท้องทะเลในเมืองนครบาดาลใต้ทะเลใต้มหาสมุทร นางอาจจะเป็นเจ้าหญิงอีกพระองค์หนึ่งก็ได้นะครับ
หัวหน้าครับ เราจับเงือกได้อีกตัวแล้วแบบนี้จะทำยังไงดี ถือว่าเป็นโชคดี แต่ว่าบางทีพวกผมก็รู้สึกว่าจะเป็นโชคร้ายแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเงือกเนี่ยบอกทางเรามาประสบกับหายนะตลอดเลยนะครับ ท่านกัปตัน
ท่านกัปตันอนาตาเซียเป็นแบบนี้ต่อไปเราเก็บเงือกเอาไว้ในเรือจะเป็นคำสาปข้าว่าพวกเงือกนำพาคำสาปมามากกว่าที่จะนำพาโชคลาภมาให้พวกเรานะครับข้าว่าอย่าไปไว้ใจพวกนางเงือกเหล่านี้เลยจะดีกว่า ข้าว่าปล่อยพวกมันทิ้งไปดีกว่านะครับท่านหัวหน้า
ท่านกัปตันครับ แต่ผมเห็นว่าควรจะเก็บเงือกเอาไว้เพราะพวกมันมีค่ามากอย่างน้อย เราก็เอามันไปขายได้ ถ้าเราไม่เจอเกาะมหาสมบัติก็เอาเงือกพวกนี้ไปขายเป็นแลกเป็นเงินแทนก็ได้นะครับ นี่พวกลูกน้องพวกเจ้าหยุดเถียงกันได้แหละข้านะคิดว่าเก็บเงือกเอามาก่อนก็แล้วกันช่วยนางไว้ทั้งหมดทั้งสามตนนั่นแหละ และนี่เจ้าเป็นใครมาจากไหนล่ะเงือกตัวที่สาม ข้าจะบอกให้นะว่าเจ้าเป็นเงือกตัวที่สามที่ข้าพบในท้องทะเล ทำไมเจ้าถึงมาบาดเจ็บลอยคออยู่แถวนี้ หรือว่าเจ้าโดนเรือโจรสลัดลำอื่นทำร้ายมา ข้าก็คือกัปตันหญิงโจรสลัดอันดาตาเซีย ถ้าเจ้าบอกความจริงกับข้าข้าจะคอยช่วยเหลือเจ้า แต่ถ้าเจ้าโกหกแล้วก็ ข้าจะฆ่าเจ้าแล้วก็กินเนื้อของเจ้าซะ เจ้าจะว่าอย่างไรกันล่ะ ข้ามีนางเงือกอีกสองตนที่อ้างว่าคือเจ้าหญิงแอเรียลแห่งมหาสมุทร เจ้าจะเป็นอีกตัวหรือเปล่าที่อ้างว่าเจ้าก็คือเจ้าหญิงแอเรียล องค์หญิงแห่งนครใต้มหาสมุทรบาดาล ลูกสาวของกษัตริย์ ชาวเงือกทั้งมวล ใช่เจ้าอีกหรือเปล่า
ท่านกัปตันโจรสลัดอนาตาเซีย ข้าไม่ใช่องค์หญิงแอเรียลหรอก แต่ว่าข้าเป็นเพียงพระญาติแล้วก็คนรู้จักขององค์หญิงแอเรียล ข้าเป็นคนรู้จักขององค์หญิงน่ะ ข้าน่ะออกตามหาองค์หญิงแอเรียลเพราะว่าองค์หญิงแอเรียลน่ะหายตัวไปนานมากเลย จากนครใต้มหาสมุทร ที่อยู่ใต้ก้นท้องทะเลลึกของพวกเรา กษัตริย์ของชาวเงือกบิดาของนางก็เลยส่งตัวข้าแล้วก็พรรคพวกมาตามหาเจ้าหญิงแอเรียลที่หายตัวไปตั้งนานหลายเดือนน่ะสิ ข้ากะแล้วว่าต้องมีโจรสลัดจับตัวนางไป แต่ว่าข้าน่ะพลัดหลงกับฝูงน่ะตอนที่ว่ายน้ำอยู่ แล้วก็โดนไล่ล่าหลงเข้ามายังทะเลแห่งสายหมอก โชคดีที่ท่านมาช่วยข้าไว้ก่อนได้ทัน ต้องขอบคุณท่านกัปตันหญิงอาดาตาเซียมากๆเลยนะ
นี่เจ้าบอกว่าเป็นคนรู้จักของเจ้าหญิงเงือกอย่างนั้นเหรอ ข้าน่ะมีเจ้าหญิงเงือกถึงสองตนที่อ้างว่านางคือแอเรียลทั้งคู่ ไหนเจ้าลองบอกมาซิว่าองค์หญิงคนไหนนะ คือเจ้าหญิงแอเรียลตัวจริงกันแน่ หรือว่าในที่นี้ทั้งสองตนนั้นไม่มีใครที่เป็นเจ้าหญิงแอเรียลอยู่เลย
ท่านกัปตันข้าจะบอกท่านให้ก็ได้นะว่า องค์หญิงที่แท้จริงแล้วนะก็คือองค์หญิงนี่นั่นเอง องค์หญิงเงือกตนที่สองที่ท่านจับได้ องค์หญิงเนี่ยคือแอเรียลตัวจริง ส่วนตัวแรกอ่ะ ไม่ใช่เลยข้าไม่เคยรู้จักนางมาก่อน ท่านน่ะต้องเชื่อองค์หญิงเงือกตัวที่สองนะ เพราะนางจะนำทางท่านไปในที่ที่ถูกต้อง นางคือองค์หญิงเงือกตัวจริง เอายังไงล่ะข้าจะพานางกลับไปหานครบาดาล ท่านจะปล่อยตัวพวกเราไปหรือไม่
นี่เจ้าพูดความจริงอย่างนั้นเหรอ องค์หญิงเงือกตัวที่สองคือเจ้าหญิงแอเรียลตัวจริง ถ้าอย่างนั้นเจ้าเงือกตัวแรกเจ้าก็โกหกข้าน่ะสิ เจ้าไม่ใช่เจ้าหญิงแอเรียลใช่ไหมทำไมเจ้าถึงโกหกข้าล่ะ
ท่านกัปตันอนาตาเซียอย่าไปเชื่อที่เงือกตัวที่สามนั้นพูดนะ ข้าเงือกตัวแรกคือเจ้าหญิงเงือกแอเรียลตัวจริง นางโกหกทั้งสองคนเลยนางรวมหัวกัน ข้าว่ามันชักจะไม่ดีแล้วล่ะ พวกนางวางแผนอะไรกันอยู่ ต้องเป็นแผนร้ายกาจแน่ๆ ข้าไม่เคยเห็นพวกนางมาก่อนเลยในนครเงือกนั้นน่ะ นางอาจจะเป็นเงือกจากดินแดนอื่นก็ได้ แต่ว่าข้ายืนยันได้ว่าข้าเป็นเจ้าหญิงตัวจริง ท่านจะเชื่อคำพูดของเงือกแค่สองตัว ที่อ้างว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นเจ้าหญิงและอีกตัวเป็นญาติของนางอย่างนั้นเหรอ ท่านจะเชื่อคำพูดของสองคนนี้และไม่เชื่อข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดจะทำแบบนั้นท่านก็ฆ่าข้าซะดีกว่า ถ้าจะไม่เชื่อคำพูดของข้าแล้ว ข้าไม่อยากจะให้ใครมาดูหมิ่นดูแคลนข้าเหมือนกัน เพราะว่าข้าเป็นถึงเจ้าหญิงแอเรียลแห่งท้องทะเลนะ
เอายังไงล่ะงานเนี้ย เราเจอเงือกถึง3ตัว 2ตัวเป็นพยานให้กันและกันได้ว่ารู้จักกัน แต่อีกตัวอ้างว่าเป็นเจ้าหญิงแอเรียลซะด้วย ข้าจะปวดหัวแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราเก็บเงือกนี้เอาไว้ก่อน ยังไงเราก็ต้องเดินทางต่อไป
แต่ท่านหัวหน้าครับ และเราจะเชื่อเงือกตัวไหนดีล่ะครับ คราวนี้เรามีเงือกถึง3ตัวเลยนะครับ
ข้าจำเป็นจะต้องเชื่อเงือก2ตัวหลังไปก่อนก็แล้วกัน เพราะข้าไม่รู้ว่า เงือกตัวแรกเนี่ยโกหกเราหรือเปล่า อีกอย่างนางก็ไม่มีพยานที่บอกได้ว่านางเป็นเจ้าหญิงตัวจริง แต่ว่าอีก2ตนนั้นมีพยานที่บอกว่ารู้จักกันและกันมาก่อน
หัวหน้าครับ แต่ถ้าพวกนางเตรียมกันไว้ก่อนล่ะครับ ถ้าพวกนาง แอบวางแผนทำอะไรบางอย่างกับเรือของพวกเราล่ะครับ เราอาจจะไปพบกับหายนะก็ได้นะครับ จะเอายังไงดีนะครับท่านกัปตันหญิงอนาตาเซีย
นั่นน่ะสิข้าคิดไม่ตกจริงว่าจะเชื่อใครดี เจ้าพวกลูกน้องเอาเป็นว่าข้าจะให้ทุกคนโหวตกันก็แล้วกันว่าจะไปตามทิศทางของเงือกตนไหน
ได้ครับท่านหัวหน้าทางนั้นพวกเราก็ขอทำการโหวตกันเลยนะครับ ดีเหมือนกันจะได้ประชาธิปไตยนะครับ
หลังจากที่ข้าเปิดโหวตเรียบร้อย ปรากฏว่าลูกเรือส่วนใหญ่ของข้านั้นก็ตัดสินใจที่จะเชื่อองค์หญิงเงือกตัวที่3ว่านางพูดความจริง ข้านั้นก็เลยช่วยไม่ได้ที่จะต้องตัดสินใจเดินทางตามทิศทางที่เงือกตัวที่3นั้นชี้นำพวกเราไปยังเกาะมหาสมบัติ โดยข้าสัญญาว่าเมื่อถึงเกาะมหาสมบัติแล้ว ข้าจะปล่อยตัวเงือกทั้งสองตัวนี้ไป ส่วนเงือกตัวที่1ถ้าหากว่านางโกหกจริงๆ ข้าอาจจะคิดทีหลังว่าจะทำอย่างไรกับนาง แต่แล้วเมื่อเราเดินทางตามคำบอกของเงือกตัวที่3อยู่ดีๆท้องทะเลก็เปลี่ยนไป มีพายุใหญ่เข้ามาท้องฟ้ากลายเป็นสีมืดครึ้ม มีฝนตกกระหน่ำและกระแสน้ำวนมากมาย น้ำทะเลบริเวณนี้กลายเป็นสีดำทั้งหมด แม้ยามกลางวันแต่เรากลับไม่เห็นแสงแดดลอดพ้นจากหมู่เมฆมาเลย และมีสายฟ้าผ่าอยู่ตลอดเวลาในดินแดนแห่งนี้
ท่านหัวหน้าครับ แย่แล้วล่ะครับ นี่เราหลงมายังทะเลดำมืดที่น้ำเป็นสีดำ นางเงือกสองตัวนั่นมันหลอกลวงพวกเราที่พาเรามาในสถานที่แห่งนี้ นี่เป็นที่ที่อันตรายที่สุดในมหาสมุทรเลยนะครับ
ใช่แล้วครับท่านหัวหน้าแย่แล้วล่ะตอนนี้เรายังมายังทะเลสีดำ น้ำของมันมีสีดำมาก เพราะว่ามันเกิดจากอะไรบางอย่างที่เป็นสัตว์ประหลาดอยู่ใต้ท้องทะเลแห่งนี้ พวกมันจะฆ่ากินพวกเราทั้งหมดไม่มีทางที่จะรอดไปได้ง่ายๆ แย่แล้วทำยังไงดีล่ะท่านกัปตัน พวกเราจะต้องตายกันทั้งหมดที่นี่แน่ๆเลยครับ แย่ละสิ เราหลงเข้ามายังดินแดนแห่งนี้ซะแล้ว หาทางออกไม่ได้มีแต่น้ำวนและน้ำเป็นสีดำ นี่เจ้านางเงือกตัวที่สามแกหลอกลวงพวกข้ามาตายใช่ไหม ตกลงแล้วแกไม่ใช่เป็นญาติของเจ้าหญิง และนางเงือกตัวที่สองนั้นก็ไม่ใช่เจ้าหญิงแอเรียลที่จริงใช่ไหมแกรับสารภาพมาซะดีๆ ไม่อย่างนั้นข้าจะสับแกเป็นชิ้นๆเดี๋ยวนี้
ก็จะไม่ได้นะท่านกัปตันอนาตาเซีย เพราะว่าท่านตัดสินใจที่จะเชื่อพวกเรา ความจริงแล้วข้าไม่ใช่ญาติของเจ้าหญิงหรอก แล้วก็เงือกตัวที่สองก็ไม่ใช่เจ้าหญิงแอเรียลตัวจริงหรอกข้าจะบอกให้รู้นะ แต่ท่านน่ะโง่หลงกลพวกเรามาถึงดินแดนแห่งนี้ก็ไม่มีทางจะออกไปได้อีกต่อไปแล้ว เรือของพวกเจ้าจะต้องถูกกิน ทั้งหมดและทุกคนจะต้องตาย เจ้าโจรสลัด กัปตันหญิงอนาตาเซีย สมน้ำหน้าจริงๆที่ท่านเชื่อเรา ท้องทะเลนี้นะเป็นของเจ้าแห่งมหาสมุทรแห่งนี้ และอย่างที่เห็นท้องทะเลเป็นสีดำก็เป็นเพราะว่าสีหมึกของนางนั่นเอง
อะไรกันนะ สีหมึกของนาง สีหมึกอย่างนั้นเหรอหมายความว่าอย่างไงหรือว่า นี่เจ้าเป็นลูกน้องของเจ้าแห่งท้องทะเลปลาหมึกยักษ์ ที่มันจะกินเรือของพวกเรา นี่พวกเรารีบเดินเรือถอยออกจากบริเวณนี้เร็วเข้า ก่อนที่พวกนางเงือกเหล่านี้จะเรียกปลาหมึกยักษ์มาที่นี่ เราไม่มีทางจะสู้กับสัตว์ประหลาดที่ไร้กาจนั้นได้อย่างแน่นอน มีแต่ความตายเท่านั้น สัตว์ประหลาดในตำนานปลาหมึกยักษ์ที่มันจะดูดกลืนเรือของเราไป ข้าตัวคนเดียวไม่มีทางเอาชีวิตรอดได้แน่ ลูกเรือทุกคนรีบเดินเรือหนีจากท้องทะเลแห่งนี้เร็วเข้า เดี๋ยวข้าจะจัดการกับเจ้าพวกเงือกนี้ทีหลัง แต่ตอนนั้นก็สายไปซะแล้วพวกเงือกสองตัวได้กระโดดลงไปจากท้องเรือ พวกนางได้ว่ายน้ำหนีไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางคลื่นลมรุนแรงข้ายังไม่ทันจะสังหารหรือว่าสำเร็จโทษพวกนางด้วยซ้ำ และตอนนั้นที่เรือของพวกเรากำลังจะล่ม นางเงือกตัวแรกที่ข้าจับได้ซึ่งอ้างว่านางคือเจ้าหญิงแอเรียลตัวจริง ก็ได้เข้ามาว่ายน้ำแล้วก็มาช่วยข้าไว้
ท่านกัปตันอนาตาเซียระวังนะ น้ำนั่นเป็นสีดำมันมีพิษอย่าไปถูกมันเข้า อาจจะถึงตายก็ได้ อย่าดื่มมันไปเด็ดขาด ท่านต้องระวัง ขอให้ท่านเดินเรือตามข้ามารับรองว่าจะอยู่รอดปลอดภัย ยังไงข้าจะช่วยคุยกับเจ้าแห่งท้องทะเลให้เอง สัตว์ประหลาดหมึกยักษ์เนี้ย ความจริงแล้วนางเงือกอีกสองตนนั้นสงสัยว่าจะเป็นภรรยาของนางละสิ
นี่เจ้าพูดอะไรอ่ะ แอเรียลข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าพูดอะไรกันแน่
ท่านลองมองดูให้ดีสิ แล้วท่านจะเห็นเองในท้องทะเลสีดำนั้น หากว่าท่านจะรอดไปได้ก็มีวิธีเดียว คือท่านต้องเจรจากับนางสัตว์ประหลาดแห่งมหาสมุทร นางพญาหมึกยักษ์ นางพ่นหมึกสีดำลงไปในน้ำทำให้น้ำบริเวณนี้กลายเป็นสีดำ มีแต่นางเท่านั้นที่จะปล่อยท่านไปได้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วท่านจะต้องตายอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ท่านต้องเจรจาขอร้องนาง นั่นยังไงล่ะ คือนางพญาหมึกยักษ์น่ะ
ในตอนนั้นที่ข้ามองไปและลูกเรือทุกคนก็หวีดร้องด้วยความหวาดกลัวข้าเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางท้องทะเล ใต้ตัวของนางเต็มไปด้วยหนวดปลาหมึก นางเป็นผู้หญิงที่สวยอย่างน่ากลัว ข้าตกใจมากที่เห็นนางลอยขึ้นมาร่างของนางมีขนาดใหญ่ นั่นน่ะเหรอ สัตว์ประหลาดหมึกยักษ์แห่งท้องทะเล ก็คือผู้หญิงคนนั้นที่อยู่กลางท้องน้ำ นางได้ปรากฏตัวขึ้น จากนั้นนางก็เอาหนวดของนางรวบเอาตัวนางเงือกอีกสองตัวที่ว่ายน้ำหนีไป ที่แท้จริงแล้วเงือกอีกสองตัวนั้นก็คือภรรยาทั้งสองคนของนางพญาหมึกยักษ์แห่งท้องทะเลสัตว์ประหลาดที่ครอบครองบริเวณมหาสมุทรแห่งนี้ และหมึกของนางก็ทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีดำนั่นเอง